ไมค์-เข้ม-มุกดา นำทีมนักแสดงช่อง 7HD พร้อมใจบอกรักแม่หวนนึกถึง บอกเล่าเรื่องราวความทรงจำงดงามและแสนอบอุ่นในวันวานจนถึงวันนี้ อบอุ่นหัวใจไปพร้อมๆกันในวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมนี้โดยเหล่าซุปตาช่อง 7HD ขอใช้โอกาสพิเศษนี้บอกรักคุณแม่และย้อนเล่าโมเมนต์น่ารักๆเรื่องราวต่างๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆที่มีร่วมกับคุณแม่สุดที่รักซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จส่งผลให้วันนี้แต่ละคนกลายเป็นคนดังที่มีแฟนๆชื่นชอบมากมายวันนี้สิ่งที่แต่ละคนตั้งใจทำให้กับคุณแม่คืออะไรมาติดตามเรื่องราวฮีนใจและสุขใจไปด้วยกันไมค์ภัทรเดชสงวนความดีคุณแม่จะเลี้ยงผมในสไตล์แล้วแต่ลูกครับคือลูกว่าอย่างไรคุณแม่ก็ว่าอย่างนั้นให้ลูกได้ลองตัดสินใจเรียนรู้ถูกผิดเองแต่ถ้าสุดท้ายเขาเห็นว่าอะไรที่เขาต้องเตือนเขาก็จะมีวิธีเตือนในแบบของเขาอย่างบอกว่าลองทำแบบนี้จะดีกว่าไหมหรือถ้าทำแบบนี้ก็ได้อีกวิธีนะลูกวิธีของคุณแม่ผมคือการทำให้เราเห็นอีกมุมที่แตกต่างจากที่เราคิดเพื่อให้เราเห็นอีกภาพหนึ่งเป็นการเบรกให้เราฉุกคิดได้เหมือนกัน ในการเลี้ยงลูกของแม่แม่จะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจลูกตลอดครับแม่จะชื่นชมเมื่อลูกทำดีก็จะบอกว่าอันนี้ทำได้ดีมากทรงผมแบบนี้ดีเสื้อผ้าแบบนี้หล่อนะหรือเวลาที่ดูละครแม่ก็จะบอกว่าชอบฉากนี้แม่จะไม่ค่อยตำหนิแม่เลือกที่จะให้กำลังใจ ส่วนอะไรที่ไม่ดีแม่จะพูดว่าอันนี้น่าจะพัฒนาได้อีกนะลูกลองดูใหม่ถ้ามีโอกาสอย่างตอนนี้ที่ผมกำลังมีผลงานเพลงครั้งแรกคือเพลงรางวัลที่หนึ่งรวมถึงงานละครด้วยที่ผมกำลังถ่ายทำเรื่องใหม่คือในรอยทรายเรื่องนี้ผมต้องรับบทฝาแฝดด้วยเป็นบทที่ท้าทายและยากมากซึ่งแม่จะคอย support ด้านกำลังใจให้ผมและคอยสนับสนุนเสมอสิ่งที่ไม้ตั้งใจกำลังพยายามทำให้แม่อยู่ตอนนี้คือสร้างบ้านให้แม่โดยในบ้านต้องให้มีมุมของแม่ให้แม่ได้พักผ่อนสบายๆในมุมที่แม่ชอบจริงๆ และหลังจากนี้อยากพาแม่ไปเที่ยวรอบโลกเลยครับเข้มหัสวีภัคพงษ์ไพศาลสำหรับผมในทุกวันคือวันพิเศษของคุณแม่อยู่แล้วนะครับตัวผมเองจะชอบกอดหอมอ้อนคุณแม่ส่วนหนึ่งเพราะเรากลัวว่าเราจะเสียใจและเสียดายหากวันหนึ่งท่านจากเราไปแล้วเราไม่ได้ทำดังนั้นพอท่านอยู่กับเราผมก็อยากทำให้เต็มที่เป็นความอบอุ่นหัวใจที่เชื่อว่าทำให้ท่านยินดีคุณแม่ของผมเป็นกำลังใจสำคัญครอบครัวเข้มจะเป็นครอบครัวที่จะพูดชื่นชมยินดีกันอยู่ตลอดเวลาระหว่างวันคุณแม่จะเป็นคนพูดให้กำลังใจ ชมผมทุกวันวันนี้ทำตัวดีนะวันนี้เก่งมากหรือแค่แม่ถามคำถามง่ายๆเหนื่อยไหมวันนี้โอเคหรือเปล่ากอดไหมหอมไหมเท่านี้ก็พอแล้วเข้มเองก็จะเป็นคนชอบแกล้งชอบหาเรื่องราวมาทำให้คุณแม่ยิ้มบางทีดูติ๊กตอกนั่งอยู่ด้วยกันผมเห็นอะไรขำๆผมก็จะมาทำให้แม่ดูคือเราชอบทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวแค่มีเวลาด้วยกันคือพิเศษมากๆแล้วส่วนการมาเป็นนักแสดงคุณแม่จะเห็นใจเขารู้ว่าเราเป็นคนตั้งใจทำงานมากจนบางทีลืมดูแลสุขภาพไม่มีเวลาบำรุงตัวเองคุณแม่จะคอยบำรุงหาโน่นนี่มาเพิ่มพลังให้หรืออย่างเวลาผมมีละครใหม่ที่กำลังจะเข้าคุณแม่ผมก็จะตื่นเต้นทุกครั้งเขาจะรอชมผลงานของผมอย่างตอนนี้ทุกคนก็รอชมละครเรื่องลมพัดผ่านดาวที่ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ้ำ พัชราภาชัยเชื้อและพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีทั้งคู่เป็นไอดอลของผมคุณแม่ผมก็ทราบยิ่งทำให้ท่านอยากดูละครมากๆสำหรับตัวผมคุณแม่คือทุกอย่างผมมีเป้าหมายที่ทำมาตลอดคืออยากทำทุกอย่างให้ครอบครัวเรามีความสุขสะดวกสบายผมทำจนในบางครั้งแม่ก็จะบอกว่าพอแล้วให้มาพอแล้วเขาจะขอเราแค่ให้ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันตอนนี้แม่อยากให้ผมมีธุรกิจของตัวเองมีพื้นฐานที่จะดูแลตัวเองต่อไปได้หลังจากที่ไม่ได้ทำงานในวงการครับอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างได้ที่บ้านต่างจังหวัดตอนนี้ก็กำลังวางแพลนอาจจะเป็นรีสอร์ทที่มีคาเฟ่อยู่ในนั้นในวันแม่ปีนี้ผมอยากฝากถึงทุกคนนะครับที่อาจจะยังเขินยังอายที่จะบอกรักแม่ทำเถอะครับผมเชื่อว่ามันจะดีต่อใจทั้งกับแม่และตัวเราด้วยครับมุกดานรินทร์รักคือครอบครัวเราจะมีความคล้ายกันตรงที่เราจะไม่ได้หวานกันหรือบอกรักกันบ่อยๆแต่เราต่างรู้ว่าเรารักกันอย่างมุกกับคุณแม่ก็เหมือนกันเลยคืออาจจะไม่ค่อยได้บอกรักแต่ทุกสิ่งที่คุณแม่ทำให้มุกก็รู้ว่าท่านรักเรามากเหมือนกับที่ท่านก็รู้ว่ามุกรักท่านมากเช่นกันอย่างตอนนี้ที่มุกเข้ามาทำงานในวงการมุกรู้ว่าคุณแม่ก็ติดตามดูผลงานของมุกมาตลอดรวมถึงในการทำงานอย่างเวลาถ่ายทำละครในเวลานี้ที่มุกกำลังถ่ายทำละครเรื่องไฟน้ำค้างคุณแม่ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของมุกมาเสมอถ้าหากว่ามุกขออะไรได้มุกขอให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงและอยู่ด้วยกันไปนานๆมุกเองก็จะตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดค่ะสุขสันต์วันแม่นะคะรักแม่ค่ะบอมพงศกรโตสุวรรณปกติผมบอกรักแม่เป็นประจำอยู่แล้วครับ เวลาบอกรักสไตล์ผมก็จะพูดว่ารักนะจุ๊บจุ๊บเวลาแม่โทรมาก็จะจุ๊บจุ๊บครับอะไรแบบนี้แล้วแม่เขาก็จะชอบอวยพรว่าขอให้บอมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกวันนี้แม่สวดมนต์ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกผมก็สาธุครับรักนะจุ๊บจุ๊บอะไรประมาณนี้ครับในอนาคตผมมี plan อยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลแต่ยังไม่ได้ไปตั้งใจพาไปกับน้องหมาที่ผมเลี้ยงแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะเปลี่ยนไปขึ้นเหนือแทนส่วนสิ่งที่แม่ชอบพูดกับผมบ่อยๆพูดชื่นชมสำหรับผมผมว่าเป็นคำพูดที่พูดด้วยความรักและเป็นห่วงไม่ว่าผมจะไปไหนทำอะไรท่านก็มักจะถามผมว่าเป็นยังไงบ้างลูกกินอะไรหรือยังวันนี้กินข้าวกับอะไรผมก็จะบอกจะเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องครับอย่างเรื่องงานตอนนี้ที่มีละครเรื่องรักในรอยลวงออกอากาศอยู่ก็จะมาคุยกันบ้างว่าเป็นอย่างไรดูแล้วสนุกไหมผมว่ามันเหมือนเป็นความชอบที่เขาชอบให้เราตอบเขาพูดคุยกับเขาแม่จะชอบถามมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆซึ่งผมก็จะชอบอธิบายเขารายงานเขาไม่ทำให้เขาเป็นห่วงครับมะเหมี่ยวพรชดาวราพชระแม่เหมียวไม่ได้เป็นสไตล์ที่พูดชื่นชมเหมียวเท่าไหร่ค่ะอย่างตอนนี้ที่ละครแคนสองแผ่นดินออกอากาศแม่ก็จะติดตามชมตลอดค่ะแต่ไม่ชมเหมียวนะคะแม่จะมาแนวให้กำลังใจ และเป็นห่วงเรามากกว่าคือเวลาออกไปทำงานเราจะออกจากบ้านแต่เช้าบางทีกลับมาก็ดึกของอีกวันแล้วเวลากลับมาบ้านแม่ชอบถามตลอดคือเหนื่อยไหมพอได้ยินจากแม่เราไม่อยากตอบว่าเหนื่อยเพราะถ้าตอบว่าเหนื่อยแม่จะเป็นห่วงถ้าเราเหนื่อยเราจะเดินขึ้นห้องไปเลยเลี่ยงเลี่ยงเจอไปก่อนจริงไม้ยมกอยากตั้งใจทำงานเก็บเงินดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุดมันไม่ได้มีอะไรที่อยากจะทำมากกว่านี้เพราะบ้านรถเรามีแล้วเลยอยากจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ทั้งเรื่องอาหารการกินพักผ่อนเวลาแต่เรื่องเวลาอาจจะมีน้อยมากแต่ก็จะพยายามจัดตารางให้ดีที่สุดเมฆจุติจำเริญเกตประทีปวันแม่ปีนี้เมฆอยากบอกแม่ว่ารักแม่นะครับปกติเมฆบอกรักแม่แบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับแม่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเมฆสิ่งที่แม่มักจะชื่นชมในตัวเมฆก็จะเป็นประโยคที่ว่าแม่ภูมิใจที่มีลูกเป็นลูกแม่อย่างเวลาเมฆมีผลงานละครออกอากาศแม่ก็จะติดตามตลอดครับอย่างตอนนี้มีละครเรื่องสาวใช้ Delivery แม่ก็จะติดตามชมทุกวันซึ่งนั่นเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยครับถ้าถามว่าวันแม่ปีนี้อยากทำอะไรเพื่อแม่บ้างคงไม่มีอะไรมากครับแม่ก็อยากจะหาเงินเลี้ยงแม่ให้แม่ได้อยู่สบายครับนี่คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจเดียวที่ผมอยากทำให้ท่านครับแอนนากลึกแอนนาก็บอกรักแม่อยู่บ่อยๆค่ะ ถ้าถามว่าวันแม่ปีนี้อยากบอกรักแม่ยังไงถ้าไม่ติดงานอะไรก็คงอยากกลับบ้านที่หนองคายเอาพวงมาลัยไปกราบแล้วก็ล้างเท้าให้แม่กับยายเพราะทั้งคู่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแม่เป็นผู้หญิงแกร่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะคุณพ่อเสียตั้งแต่แอนนาเด็กๆแม่ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูแอนนากับพี่ชายส่วนยายก็เป็นเหมือนแม่อีกคนที่ดูแลแอนนามาตั้งแต่แบบเบาะดูแลแทนแม่ที่ออกไปทำงานนอกบ้านแอนนารักแม่กับยายมากๆอยากให้ทั้งคู่รักษาสุขภาพดีๆอยากให้มีร่างกายที่แข็งแรงจะได้อยู่เป็นกำลังใจและรอดูความสำเร็จของแอนนาค่ะขอบคุณคุณแม่ที่คอย support ตลอดแม้จะไม่ค่อยพูดแต่แอนนารู้ว่าแม่ดีใจที่ได้เห็นเราทำงานตรงนี้เพราะแม่สนับสนุนทุกอย่างที่แอนนาทำมาตลอดจริงๆก็ทั้งบ้านเลยทุกคนช่วยกัน support หมดอย่างเวลาละคร on air แม่ยายทุกคนก็จะเปิดช่อง 7HD รอดูสดควบคู่ไปกับการดูไลฟ์ผ่าน Facebook แล้วบ้านที่หนองคายทำรีสอร์ทเล็กๆแม่ก็จะให้พี่ชายเอาโปสเตอร์ละครไปแปะโปรโมททั่วเลยตั้งแต่ละครเรื่องแรกสาวน้อยร้อยไม้สัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามจนถึงเรื่องนี้รักในรอยลวงนอกจากนี้สิ่งที่แม่ support แอนนาตลอดคือกำลังใจอย่างเวลาท้อแม่ก็จะบอกว่าแม่เชื่อว่าแอนนาทำได้สู้ๆแม่เป็นกำลังใจให้แม่ภูมิใจในตัวเราเท่านี้ก็มีพลังแล้วค่ะสิ่งที่อยากทำให้แม่ตอนนี้คือตั้งใจทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆจะได้ซื้อบ้านให้แม่ยายแล้วก็พี่ชายอยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันที่สำคัญแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักด้วยอยากเป็นคนดูแลแม่กับยายบ้างอยากให้ทุกคนสบายและมีความสุขในทุกๆวันค่ะจีนเชอตินนาราพงษ์ธีระเดชคำบอกรักแม่สไตล์จีนอยากจะบอกว่ารักนะคุณนายนิ่งถึงแม้ว่าจะมีโมเมนต์ลิ้นกับฟันบ้างอยู่ใกล้กันจะมีงอนกันบ้างเรื่องใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่ก็รักสุดหัวใจ ส่วนเรื่องที่แม่ชอบชมจีนเหรอเอาจริงๆแม่ไม่เคยชมต่อหน้านะคะถ้าจะมีก็น่าจะเป็นจังหวะที่มีคนมาถามอย่างตอนนี้มีเรื่องรักในรอยลวงเวลาใครมาถามมาชมจีนให้ฟังแม่ก็จะชมเราไปด้วยและจีนก็จะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าแม่ชมเราจริงๆคือแม่เขาก็เคยบอกว่าเขาภูมิใจในตัวเรามากไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาอยากให้ได้ทำในสิ่งที่เรารักอยากให้มีความสุขเวลาเขาเห็นผลงานเราเขาก็เปิดดูไม่หยุดเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปเราทั้งป้าทั้งแม่เลยแล้วก็จะแอบส่งคลิปผลงานต่างๆไปให้เพื่อนๆญาติญาติดูแต่จะไม่ค่อยมาพูดมาชมกับเราตรงๆคือไม่พูดแต่ทำให้เห็นทำให้รู้สึกได้ว่าเขาภูมิใจในตัวเราที่บ้านจะไม่ค่อยแสดงออกแบบชัดเจนเวลาจะพูดก็จะเขินเขินกัน ถ้าถามว่ามี plan อยากทำอะไรให้แม่ในอนาคตไหม ยังไม่ได้มี plan อะไรค่ะแต่ถ้าแม่อยากทำอะไรอยากไปไหนอยากได้อะไรพร้อมทำให้แม่เสมอค่ะ